วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของโซนเครื่องปรุงกันบ้างนะคะ ที่ร้านก็จะมีพริกผัดที่เราผัดเสร็จนะฮะ มีพริกป่น ถ้าใครไม่ชอบพริกผัดก็มีพริกป่น มีน้ำตาล มีถั่วป่น ที่นี่จะมีกินกับซอสพริกนะคะ น้ำส้ม น้ำปลา มีพริกไทยให้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เขาเรียกอะไรนะ กินกับพวกกะเพรา พวกเมนูข้าวนะฮะ นี่ลูกค้ากินเสร็จเมื่อกี้ วัตถุดิบวันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็มีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ มีอันนี้อะไรนะ หมูยอ เลือด อันนี้มีหมึกเป็นคางหมึกนะคะ มีหมูหมัก อันนี้ญาญ่าหมักเอง อันนี้เนื้อ วันนี้เนื้อสวยมาก อันนี้ไก่ นี่ข้างใน หมูสับ อันนี้ก็เป็นผักต่างๆ นี่น้ำจิ้มสุกี้ เลือด โอ้โห วันนี้เนื้อสวยมาก คือเงามากอะ ดูดิ โอ้โห มีเนื้อสองส่วนนะ อันนี้เป็นเนื้อน่องลาย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เนื้ออะไรไม่รู้อะ อื้อหือ สีสันเนื้อ น่าโดนมาก กะเพราเนื้อสดนะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด โคตรอร่อยเลย นี่นะ เดี๋ยวพาไปดูโซนผักกันบ้าง เฮ้ย อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยที่แบ่งมาให้ลูกค้าเมื่อกี้ ตักมา ไออีกส่วนหนึ่งก็ตุ๋นอยู่หลังบ้านครับ นี่เป็นน้ำซุป ฝนก็ตก นี่น้ำซุป โอ้โห เนื้อล้วนๆ นี่ ดูเล้ง น้ำซุปถามว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องใส่
ฮะ น้ำกล้อง อันนี้น้ำซุปเนื้อ เนื้อคือเราตักเนื้อออกแล้วเอาไปตุ๋นแล้วนะ ตอนแรกต้มเนื้อ วันนี้ใครมาก็อาจจะได้แทะ
แจกไปแน่ละสิ
ฮะ
แจกไปแน่ละสิ
ยังไม่ได้แจกเลย เอาไหม ได้เลย
เดี๋ยวจะไปให้